สงสัยจะไม่จบง่ายๆนะครับเพราะล่าสุดอินฟลูเขมรที่ได้ไปเดินพรมแดงที่เมืองคานได้ออกมาตอบโต้คนไทยด้วยนะครับว่าชุดที่แกเอาไปเดินพรมแดงเนี่ยแกไม่ได้ลอกใครเข้ามานะแล้วก็คิดเองตั้งแต่เมื่อปี 2016 นู่น แต่ประเด็นก็คือมันดันมีคนไทยไปจับโปะได้นะครับว่าชุดแบบนี้เนี่ยมันมีมาก่อนปี 2016 ซะด้วยซ้ำ ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วยอยากจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยน้าเสียงแหบเสียงแห้งเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องดราม่าที่มันกำลังร้อนฉ่าเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์เขมรที่ชื่อว่าโอลิเวอร์คองหรือว่าโอลิวาคองนะครับคืออินฟลูเขมรคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนดังในเขมรพอสมควรนะล่าสุดเนี่ยแกก็ได้ไปโผล่ที่งานเทศกาลหนังเมืองคานกับเขาด้วยแต่ประเด็นก็คือมันมีดราม่าอยู่2เรื่องนะครับคือแกเนี่ยไปในฐานะอะไรเพราะหนังเขมรก็ไม่ได้มีการเข้าฉายที่นั่นนะครับแล้ว brand ambassador ที่เป็นคนสนับสนุนให้แกไปเดินที่นั่นเนี่ยก็ไม่มี ซึ่งมันก็มีการเปิดเผยว่าหรือว่าแกเป็นคนจ่ายเงินเองเพื่อที่จะไปขอเป็นคนไปเดินพรมแดงซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่คนไทยที่สงสัยนะครับคนเขมรเองเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าที่ไปเดินพรมแดงที่เมืองคานเนี่ยจ่ายเงินไปเองหรือเปล่าหรือว่าได้รับบัตรเชิญถ้าหากได้รับบัตรเชิญก็ควรที่จะเอาบัตรเชิญมาแสดงให้ดู แต่สุดท้ายอินฟูเขมรคนนี้เขาก็ไม่ยอมเอาบัตรมาโชว์นะครับแล้วก็มีดราม่าอีกหนึ่งเรื่องก็คือเกี่ยวกับชุดที่แกใส่วันแรกซึ่งมันเป็นชุดเหมือนกับคล้ายๆจะเอาดอกไม้มาเรียงๆต่อๆกันนะครับ ลักษณะเนี่ยมันก็ดันไปละม้ายคล้ายคลึงกับชุดของฝรั่งคนหนึ่งนะซึ่งนาก็ไม่รู้จักฝรั่งคนนี้เขาเหมือนกันนะครับ และเรื่องนี้แหละที่มันเป็นประเด็นที่ทำให้ทางโอลิเวอร์คองเนี่ยถึงกับหัวร้อนเพราะมีคนไทยหลายๆคนเข้าไปรุมคอมเมนต์ว่าชุดของแกเนี่ยลอกฝรั่งมาใช่ไหมทำไมมันถึงมีดอกไม้เรียงเหมือนกับเขาขนาดนั้น ซึ่งตอนแรกทางโอลิเวอร์คองเขาก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยโพสต์เอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวประมาณว่า ชุดที่เขาออกแบบในครั้งนี้เป็นชุดดอกไม้เรียงๆกันนั่นแหละมันเป็นชุดที่เขาคิดเองตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับแล้วก็มีหลักฐานเอามาโชว์ด้วยคือในช่วงปี 2016 ถึง 2017 แกเคยเอาชุดแบบนี้มาโชว์แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็แกเนี่ยมีการโพสต์ข้อความว่าคุณรู้ไหมสรุปแล้วใครก๊อปปี้ใคร เขาเนี่ยบอกว่าเขาชอบดอกไม้ตั้งแต่เด็กๆจึงมีความคิดที่จะทำเสื้อลายดอกไม้ตั้งแต่ปี 2016 อันนี้ก็เป็นโพสต์แรกของเขานะและต่อมาหลังจากนั้นนะครับก็มีการโพสต์ข้อความอย่างต่อเนื่องโดยเขาก็บอกว่าไม่มีดีไซเนอร์คนไหนหรอกที่จะก๊อปปี้งานของเราหรือว่าเราจะไปก๊อปปี้งานของคนอื่นเพราะดอกไม้มันก็มีอยู่ทั่วโลก และคอลเลกชันของเขาก็เปิดตัวตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2017 โน่น ฉันออกแบบชุดนี้ตั้งแต่ปี 2016 และฉันก็สอนให้นักเรียนทุกคนของฉันให้เย็บชุดที่เป็นดอกไม้แบบนี้ เขาก็โพสต์เอาไว้ใน Facebook ของเขา แล้วก็มีการลงรูปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะเพียงแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ด้วยความที่คนไทยเราเนี่ยเป็นลูกอีช่างขุดนะครับได้มีการไปขุดว่าถึงจะทำชุดมาตั้งแต่ปี 2016 แต่ชุดแบบนี้ฝรั่งเขาก็ทำมาก่อนหน้านั้นนานมากแล้วโดยมีคนไทยเราเนี่ยไปคอมเมนต์พร้อมกับลงรูปเอาไว้ 6 รูปนะครับและแต่ละรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปตั้งแต่ปี 2006 2009 2014 2016 แล้วก็ 2019 ซึ่งทุกรูปก็จะเป็นชุดที่ออกแบบมาจากดอกไม้ทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่เรื่องนี้นะจะไม่ฟันธงกันละกันว่าดีไซเนอร์คนนี้เขาลอกมาหรือเปล่านะทุกๆคนก็ลองพิจารณาเอาเองกันละกันนะครับเพียงแต่หลังจากที่มันมีดราม่าร้อนฉ่าว่าคนไทยไปจับได้ว่าโอลิเวอร์คองเนี่ยไปก๊อปชุดต่างชาติมามันทำให้คนเขมรเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากจริงๆอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่คนไทยนะครับที่ไม่พอใจโอลิเวอร์คองที่ไปเดินพรมแดงนะคนเขมรหลายต่อหลายคนก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมว่าทำไมถึงไม่ยอมเอาหลักฐานออกมาโชว์ ว่าที่ไปเดินพรมแดงเนี่ยเขาเชิญหรือว่าจ่ายเงินไปตามที่คนไทยเขาบอกถ้าจะต้องจ่ายเงินไปเองเนี่ยทำไมถึงต้องลงทุนทำอะไรขนาดนั้น ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงให้คนเขมรฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อเจ้าหนึ่งว่าในตอนนี้เขารู้สึกไม่สบายใจเขาอุตส่าห์เดินทางมาที่ฝรั่งเศสเพื่อที่จะยกระดับแฟชั่นของเขมรให้กับชาวโลกได้เห็นแต่กลายเป็นว่ามีหลายๆคนที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่เหมาะสมและทำตัวเป็นคนหิวแสงอะไรประมาณนี้ซึ่งแกก็ออกมาให้สัมภาษณ์ตัดพ้อเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่โอลิเวอร์คองเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าชุดดอกไม้ที่เขาออกแบบเองเนี่ยออกแบบตั้งแต่ปี 2016 แล้วก็ตอบกับคนไทยด้วยว่าเขาไม่ได้ไปก๊อปชุดใครพวกคนเขมรเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าพวกสยามคงกำลังโกรธจัดเพราะเห็นแฟชั่นของเขมรกำลังโด่งดังคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายาวๆไปไม่ต้องไปแคร์ใครสิ่งที่คุณมีมีดีกว่าพวกเขาทุกๆคนคุณต้องคิดว่าพวกเขาอิจฉาคุณไม่งั้นพวกเขาคงไม่เข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีอะไรจะพูดอยากจะบอกว่าสู้ๆภูมิใจมากในตัวคุณคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรขอให้ชีวิตของคุณเบ่งบานเหมือนดอกไม้นั่นแหละคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคนไทยน่าจะกำลังโกรธพวกเขามักอยากได้ของที่เป็นของเขมรอยู่แล้ววันๆคงจะคิดแต่หาวิธีที่จะเอาวัดอังกอร์ไปเป็นของพวกเขาเราเขมรจะต้องช่วยกันพัฒนาแฟชั่นในประเทศออกไปสู่เวทีนานาชาติคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคนไทยบางคนดูดีแค่หน้าตาแต่ข้างในนั้นจิตใจแย่มากพวกเขากลัวเขมรพวกเขาอิจฉาเราสิ่งที่คุณทำคุณทำดีแล้วไอดอลอย่าไปสนใจพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดอกไม้ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของใครแต่เพียงผู้เดียวอย่าไปคิดมากเกี่ยวกับคอมเมนต์ของพวกเสียมพวกเขาแค่พยายามกระจายข่าวปลอมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าไปสนใจยิ่งเราโมโหพวกเขาก็จะยิ่งดีใจได้โปรดสร้างอะไรใหม่ๆเพื่อคนเขมรและให้พวกเสียมอิจฉาไปเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่รักอย่าเอาเวลาไปคิดถึงเรื่องที่ไม่มีประโยชน์เลยคนเขมรเราเก่งอยู่แล้วคนอื่นพวกเขาอยากจะพูดอะไรก็ปล่อยให้พวกเขาพูดช่างเขาเดี๋ยวเหนื่อยเขาก็หยุดพูดกันเองที่สำคัญคือเราเก่งกว่าเขา จำไว้คนขี้อิจฉาพวกเขาไม่อยากเห็นอะไรที่ดีไปกว่าเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าไปกังวลกับคำพูดของพวกเสียมยิ่งพวกเขาพูดมากเท่าไหร่ก็ทำให้เรายิ่งดังมากขึ้นไปเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณจะต้องชนะจงมุ่งมั่นต่อไปเหมือนเดิมอย่ายอมแพ้ หลักๆก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอยากจะบอกว่าคอมเมนต์ที่น้าอ่านให้ทุกๆคนฟังเนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่ออกมาให้กำลังใจกับอินฟูชาวเขมรคนนี้นะครับคือในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับคนเขมรเขายกให้อินฟูคนนี้เป็นเหมือนกับตัวแทนของคนเขมรที่ออกไปเผยแพร่ความสามารถของคนเขมรให้กับชาวโลกเขาได้เห็นนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ดูเหมือนกับว่าคนเขมรพวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีตัวตนในสายตาของชาวโลกนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องเกาะติดแล้วก็ตามดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าในหลังจากนี้พวกเขาจะมีวิธีใดอีกที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีแสงมากกว่าที่คนไทยมีนะครับแต่เอาตรงๆนะไม่ว่าจะพยายามขนาดไหนเนี่ยก็น่าจะไม่สามารถมีแสงได้มากกว่าคนไทยนะครับเพราะเอาตรงๆงานเทศกาลเมืองคานเนี่ยดาราไทยของเราเดินทางไปร่วมงานที่นั่นเนี่ยหลายสิบปีแล้วนะครับนับเฉพาะแค่คุณชมพู่อารยาเฮยเกตก็ไปคนเดียวเนี่ย9ปีติดต่อกันแล้วนะครับแถมไปทุกๆครั้งเนี่ยก็ได้รับเชิญเป็น ambassador ของ L'Oreal ไปนะครับไม่ได้ออกเงินไปกันเองนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนเขมรเนี่ยจะมีการลงทุนออกเงินกันเองได้อีกกี่ปี หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นะทราบในช่องคอมเมนต์หน่อยก็แล้วกันนะครับโอ้โหพูดมากว่าจะจบคลิปนี้ทรมานทรมานถ้าใครที่รู้สึกสงสารแล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วยนะครับอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นหวัดหนักมากและสุดท้ายขอลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ